ใครจะเป็นคนต่อไปที่จะได้รับบทเจมส์บอนด์วลีนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่เหล่าบรรดาแฟนภาพยนตร์เดนตายกับแฟรนไชส์หนังสายลับ 007 ที่รอคำตอบ หลังจากที่ 007 No Time to Die ในปี 2020 จะเป็นหนังเจมส์บอนด์เรื่องสุดท้ายในจำนวนทั้ง 6 ภาคของ Daniel Craig นับตั้งแต่ Casino Royale ในปี 2006 ถ้าลองนับเวลาดูก็ 14 ปีเข้าไปแล้วที่ตัวของ Daniel Craig รับบทนี้ ซึ่งทางเครกได้ยืนยันว่าเจ้าตัวจะไม่กลับมารับบทนี้อีก การที่จะคัดเลือกนักแสดงคนใหม่ที่เข้ามารับช่วงต่อจากเครกนั้น จึงเป็นเรื่องที่น่าจับตามองจากแฟนหนังทั่วโลกครับ ซึ่งต่อมาได้มีนักแสดงชื่อดังเป็นตัวเต็งที่เข้ามาติดโผที่จะได้เข้ามารับไม้ผลัดเป็นสายลับคนต่อไปอย่าง Idris Elba จากหนังตระกูล Fast and Furious Hobbs and Shaw วัย 48 ปี ที่ทางผู้จัดสร้างเริ่มแง้มปากว่าเขานี่แหละคือคนต่อไปที่จะมารับบทนี้ แต่กลับมีกระแสต่อต้านการรับบทของตัวเขาเอง ทั้งเรื่องของอายุที่มากขึ้น และที่สำคัญคือเรื่องของสีผิว ซึ่งถ้าลองย้อนกลับไปดู 007 ฉบับเก่า เราจะมองเห็นว่าตัวละครอย่างเจมส์บอนด์นั้น เป็นคนผิวขาวทั้งสิ้น แต่ถ้าลองมองดูในฐานที่เข้าใจ ผมว่าการแสดงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าสีผิวนะ แถมมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกด้วย ที่จะได้เห็นสิ่งใหม่ ขนบอะไรใหม่ๆ มันก็น่าดูชมไม่น้อย รวมไปถึงนักแสดงอีกคนที่จะมารับบทนี้อย่างริชาร์ด แมดเดน นักแสดงที่มาจากซีรีส์ชื่อดังอย่าง Game of Thrones และซีรีส์อย่าง Bodyguard ที่เป็นซีรีส์ยอดฮิตที่สุดในอังกฤษเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา ซึ่งทางเจ้าตัวก็ได้ถูกพิจารณารับเลือกมาแสดงในบทบอนด์อีกเช่นกัน และมีชื่อของทอมฮิดเดิลสตันจากทอและทอมฮาร์ดี้จากเวนอมที่เหล่าแฟนหนังต่างเชียร์ให้มารับบทนี้อยู่ไม่น้อย แต่ถ้าจะให้เหล่านักแสดงชุดนี้มาเป็นตัวเลือกให้มาแสดงเป็นเจมส์บอนด์คนต่อไปดูล่ะจะเป็นยังไง ซึ่งผมมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นสีสันไม่ใช่น้อยสำหรับวงการภาพยนตร์ครับ เมื่อมีรายงานออกมาว่าได้มีการทดลองไปถามปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ว่าใครกันแน่ที่จะเข้ามารับช่วงต่อจาก Daniel Craig ได้เหมาะสมที่สุดในเวลานี้ ซึ่งเจ้า AI ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยของบริษัท Rago ซึ่งได้นำเจ้า AI ตัวนี้มาใช้เปรียบเทียบคุณสมบัติของเหล่าบรรดานักแสดง และเจมส์บอนด์จากภาคก่อนๆเพื่อนำมาประเมินว่านักแสดงคนไหนจะได้รับปฏิกิริยาเชิงบวกจากเหล่าผู้ชมทั่วไปว่าจะเหมาะสมมากที่สุด ทุกท่านครับ มาพบกับนักแสดงที่มีคะแนนสูงสุดที่เจ้า AI เฟ้นหามา พี่หมี Henry Caill วัย 37 ปีจาก Man of Steel ในปี 2013 และซีรีส์ยอดฮิตอย่าง The Witcher ซึ่งเจ้าตัวได้รับคะแนนสูงสุดไปถึง 92.3% ตามมาด้วยอย่างริชาร์ด แอมิเทรสจากไตรภาค The Hobbit ในปี 2012 ถึง 2014 ด้วยคะแนน 92% และ Idris Elba ที่คะแนน 90% ซึ่งถ้าหากไม่นับเงื่อนไขการรับบท 007 นี้ ถ้าไม่นับเป็นคนอังกฤษหรือไม่นั้น คาร์ล เออร์บาน จากหนังไตรภาคอย่าง Star Trek ในปี 2009 ถึง 2016 และซีรีส์ยอดฮิตอย่าง The Boys ที่มีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่ง โดยได้รับคะแนนไปถึง 96.7% และตามมาด้วยคริส อีแวนจาก Captain America ในจักรวาลหนัง MCU ที่ได้คะแนนไปถึง 93.9% รวมไปถึงวิล สมิธจาก I Am Legend ในปี 2007 ที่ได้รับคะแนนไปถึง 92.2% ซึ่งจากที่กล่าวมาข้างต้น ในมุมมองส่วนตัวของผม ผมมองว่านักแสดงที่หยิบยกมาข้างต้น ผมไม่ติดใจว่าใครจะได้รับบทสายลับบทนี้ แค่หยิบเอาปมดราม่าหรือคำสบประมาทออกไปชั่วครู่ และขอแค่ใช้บรรทัดฐานและการให้เกียรติแก่เหล่านักแสดงเหล่านี้ก็เพียงพอแล้ว และที่สำคัญ ผมขอให้หนังมันออกมาปังและสนุกตอบโจทย์แก่เหล่าคนดูแค่นี้ผมก็สุขใจแล้วครับผม